อีสานเกิดอยู่แดนอีสาน
ครับก็กลับสวัสดีนะครับมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกับเยาฟิชชิ่งชาแนลเหมือนเดิมนะครับผมก็อยู่ที่ หมายบึงระนามนะครับช่วง บ่ายๆนะครับผมก็มานั่งเล่นนะครับว่า หมายนี้ก็นานแล้วนะครับที่ไม่ได้มาเล่นนะครับว่าปลามันจะเข้าหรือเปล่านะครับผมนะครับตอนนี้น้ำก็ ยังเยอะอยู่นะครับผมน้ำเยอะมากนะครับผมไม่รู้ว่าปลาจะกินเหยื่อหรือเปล่านะครับแต่ก็มาลองดูนะครับถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะครับผม ถ้าอยู่แต่บ้านก็เหมือนอย่างว่านะครับผมถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะครับผม วันนี้ผมตกระยะสามนะครับ ตกเป็นระยะสาม คันระยะสาม เมตรนะครับ ตกเป็น balance นะครับผมนะครับตกเป็น balance นะครับ ตะขอเล็กๆนะครับผมตกเป็น balance นะครับ ทุ่นที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นนะครับ ทุ่นขนเม่นนะครับเหมือนเดิมนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับดอกละหนึ่งร้อยบาทนะครับใครสนใจก็ติดต่อทางแฟนเพจเยาฟิชชิ่งชาแนลได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นงานกินตะกั่วมากงานกินตะกั่วน้อยก็ สอบถามดูนะครับผมนะครับดอกละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับ ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็รับชมกันเลยนะครับผมนะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับผม นี่นะครับสภาพไม้นะครับผมนะครับ นะครับก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเหยื่อคิงไซส์นะครับผม สำหรับหมายธรรมชาติและบ่อเมานะครับ <laughs> แต่วันนี้ <laughs> หมายธรรมชาติก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับผมนะครับ มานั่งเล่นกันนะครับนานแล้วนะครับที่ไม่ได้ออกชิงหลิวนะครับผม มันหมานเด้อ สำหรับคนที่เข้ามาชมใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เยาด้วยกันแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผม เฮ้ย <laughs> โอ้ย มันก็เกินไปหัวหน้า <laughs> โอ้ย มาตอดให้เนี่ยเถิด ปลาซิวบ่ เอ้า โอ้ โอ้ย น่าจะเป็นปลาซิวนะครับ <laughs> โอ้ย ไม่มีการตอกอาการอะไรเลย <laughs> เย้ย เงียบคักเงียบแน่ครับ ตาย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  เอ้ย มึงสิกินอีหยัง น่า ผมคิดว่านะครับ น้ำมันเยอะนะครับ เพราะว่าปลามัน ผมคิดว่าปลามันจะขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ มากกว่า นะครับ อาการก็เลยเงียบๆ บ่มีอิหยังเกิดขึ้นเลยนะครับ <sighs> โอ้ย เอ้ย <laughs> โอ้ย มันก็เกินไปหัวหน้า <laughs> โอ้ย มาตอดให้เนี่ยเถิด ตอดให้ส้มนี่ นั่น เห็นไหม ปลาซิว กินทีแรกนี่คือปลาซิวแน่นอน นะครับ ก็แห้วนะครับ <laughs> อย่าจือ อย่าจือนะครับผม <laughs> นะครับ ก็จะพาไปหมายใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับผม จะไปที่ไหนก็กดติดตามนะครับผมนะครับ แต่วันนี้ คิดว่าแห้วนะครับผม ปลาไม่เข้าเลยนะครับ เงียบนะครับ เงียบมากนะครับผมนะครับ อยู่ไปก็ปวดร้าวเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องกลับดีกว่านะครับผม นะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เยาฟิชชิ่งนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ